ช้อนตอนไหนเนี่ย ไปไปช้อนได้ตอนไหนลูก เอาได้เลยเหรอ
ใครสนใจเล่นเกมบ้างครับผมไปละห้าสิบ
มาสิบครับมาสิบครับ
ต้องช้อนเยอะๆถึงจะได้ของดี ขอบคุณครับ ขอให้ได้รางวัลนะครับผม
ซื้อเหมือนกัน เลยแล้วกันจะได้เสร็จ ตักเลยไหมจะได้เสร็จเสร็จ เอาอีกเปล่าจะซื้อเปล่าจะเรียกให้ เอางั้น